สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
โหนี่จอมนี่หักปากกาเซียนเลยเนี่ยเป็นไงฟอร์มวันนี้เป็นไงบ้าง
เข้า ก็ตามแผนครับก็ตามแผนที่วางมาครับพอใจ
วางยังไงก่อนชกวางยังไงบ้าง
ก็เราก็ไม่ต้องไปมั่วเขาครับรอดักรอดักออกแข้งซ้ายดัก
อืม อืม เออ
บวกเอาครับ
เออ
เราบวกเราสวนครับรอดัก
เออแล้วพอ
เฮ้ยสามยกเองดูเองตกใจนะ
ครับก็
ยกสี่เขาบอกอะไรบ้าง
หนักครับ <laughs> พี่เขาก็หนักครับ
ยก สี่ขึ้นมาบอกอะไรบ้างเขาแก้ยังไงยกสี่
ก็ให้เดินครับผมก็ดูว่าเขามีอาการแผ่วครับมีอาการออกลูกแผ่วลูกอ่อน
แต่ยกสี่เองมีแข้งแล้วก็หมัดนำอีกเป็นลูกคู่นะ
ครับ ครับ เตะซ้ายต่อซ้ายซ้อมมาครับซ้อมมาครับ
แล้ว ยกสี่ช็อตนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาดูมีอาการ
ครับก็
โดนอะไรเขาโดนอะไร
โดนน่าจะโดน แข้งซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายครับ
อ่า
ครับ
แล้วเหมือนเขาจุกใช่ไหมหรือยังไง
ครับผม
อ๋อก็เลยตาม
เหมือนเขาเมาแล้วก็พอเราแทงแล้วเหมือนมีอาการจุกครับ
จุกด้วยเมาด้วย
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็โดนหมัดโดนศอกเขาเหมือนกันนะ
เออ
ใช่ครับโดน
ตอนนั้นตกใจไหม
ก็ ตกใจนิดนึงครับแต่ก็เอาอยู่ครับมายัง
อ่า
ก็พี่เขาก็หนักยอมรับว่าหนักแล้วก็ทนด้วยครับ
เออแล้ว เออเออเออ
พี่เขาทนมากครับ
คือจังหวะนั้นกะหวังน็อกเลยไหมยกสี่
ก็หวังครับหวังว่าจะ
กะเอาให้ลงเลย
ปิดเกมเร็วแต่พี่เขาก็ทนครับ
เออเขาไม่ลง
โคตรทนเลยครับครับผมไม่ลงครับ
เออแล้วปลายยกเราก็เหมือนโดนหมัดเหมือนกัน
ใช่โดนเราก็โดนครับ
อืมแต่ว่าก็ได้ทนได้อยู่
ครับแต่ก็ทนได้ครับ
เออเออแล้วยกห้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนเขามีเฮอีกรอบหนึ่ง
ก็มีเราก็ป้องกันไม่ดีครับปล่อยให้โดนปล่อยให้นั่นครับหลวมไปหน่อยครับเราป้องกันหลวม
อ่า อ๋อเออเออ เราไปหน่อยแต่ก็ยังทนได้อยู่คุมเกมชนะมา
ครับ ก็คุมเกมได้
วันนี้พอใจผลโดยรวมไหม
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ทำไมฮะ
ก็เราต้อง
ต้องนิ่งกว่านี้
เก็บอาวุธให้ได้กว่านี้ครับป้องกันให้อยู่ครับ
อืม อ๋อ
เวลาเราไอ้นี้ครับเราต้องครับ
เออเออยังเก็บอาวุธไม่ถนัดเท่าไหร่
ใช่ครับ
เออ อัดฉีดเยอะไหมวันนี้
ก็ได้มา 50,000 ครับ
จากใครบ้างครับ
จากสจ.
ส
เปียก
จเปียกไป ยโสธร
สจโอเล่อืมอืมอืม
สจ. เปียกครับ
ตัวแทนสจเล่
อืม
เจอแทนสจ.เลยครับ
เออเออเห็นบอกว่าไฟต์ต่อไปไปขอพี่โบ๊ทเลยขอล้างตากับ
เพชรเดชครับ
เพชรเดชวอสังประภัย
112ครับ
มันจะยังไงมันเป็นยังไง
ก็ไฟนั้นผมซ้อมไม่เต็มที่ครับผม
อ๋อเหรอครับ
ป่วยอาทิตย์สุดท้ายผมป่วย
มันสะดุดนิดนึงสะดุดโควิด
อ๋อ
ครับ
แล้วก็พักแล้วก็
ผมสะดุด
มัน
ครับ
ซ้อมไม่ต่อเนื่อง
พอได้ผมแต่ถ้าถามว่าไฟที่แล้วผมอยากต่อยไหมผมก็อยากถอนครับแต่พอมันมีแชมป์2เช่นผมก็ต้องต่อยครับเพราะโอกาสมันไม่ได้มาง่ายครับ
เอาเหรอ อ๋อ เออเออเออขออีกทีเวทไหนดี
ก็เห็นเสี่ยโบ๊ทบอกว่าพี่เขาอยากแก้มือ114ก็โอเคครับแก้มือก็
114มันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา
เปลี่ยนแล้วเขาจะขอแพรวพราวจะขอแก้มือ
เอาเหรอ
เสี่ยโบ๊ทมาขอเมื่อกี้นี่
ครับ
เอาเหรอ
เสี่ยโบ๊ทมาขอแล้วเมื่อกี้
ครับ
เอาแพรวๆก่อนแล้วกัน
บอกว่าแพรวพราวข้องใจยั
ครับผม
เรายังไงอ่ะเขาจะขอล้างตาเขายังไงดี
งต้องการเสี่ยโบ๊ท
ก็ได้ครับ
ได้หมด
ครับผม
114เท่าเดิม
ครับ114เท่าเดิมครับ
แล้วค่อยไปว่ากับเพชรเดชอีกที
ครับผมใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับดินเนื้อทองครับ
ก็ ฝากขอบคุณแฟนครับที่เชียร์ด้วยนะครับวันนี้ผมเอาชัยชนะมาฝากแล้วครับก็ฝากติดตามผมด้วยครับผมจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
อืม ครับผม โอ้ภาพนี้สดมาก
ครับผมครับ
พี่พงษ์ครับเป็นไงลูกศิษย์เป็นไง
ครับผม <laughs>
ก็วันนี้ตามแผนที่วางไว้ครับวันนี้ที่วางไว้ยกหนึ่งยกสองผมบอกว่าอย่าไปมั่วกับเขาเราตั้งหลักเราตั้งจังหวะดีๆเลือกเอาก็เข้าทางเรายกสามยกสองยกสามก็ยกสองยกสามเราเป็นรองนิดๆแต่ว่ายกสี่นี่รู้สึกว่าเป็นรองผมก็เลยยกสี่นี่ผมก็ห้ามถอยเด็ดขาดเดินทั้งยกเดินตลอดเลยก็เข้าทางเราก็บอกสั่งให้เดิน
ก็โอเคนะผลงานโดยรวมนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับผม